สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในช่อง Level ไฟว์ Channel กับเกม Pet Remake กันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยทางตัวเกมก็มีอีเวนต์นะครับผมต่างๆที่อัปเดตเข้ามาแล้วก็มีของรางวัลที่แจกเข้ามาเพิ่มเติมด้วยรวมถึงโค้ดใหม่ที่จะเข้ามาแจกในวันนี้ด้วยนะครับผมอ่ะซึ่งจะมีอะไรบ้างในการอัปเดตครั้งนี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยละกันเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Pet Remake นะครับ เกมมือถือสมัยนี้เนี่ยเป็นเกมที่มักจะต้องใช้เวลาในการเล่นและเวลาในการบอทหรือว่าเวลาในการเปิดเกมทิ้งไว้นานๆค่อนข้างที่จะเยอะมากในปัจจุบันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของเกม Roblox ต่างๆนะครับผมอ่ะหรือว่าเกม อาร์ โอ เอ็กซ์ อาร์ โอ เอ็ม หรือเกม Blitz Brave Soul นะครับผมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกมอื่นๆที่ผมอาจจะยังไม่ได้เล่นด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งมันต้องใช้งานในเรื่องของการบอทอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมขอเสนอโปรแกรม ยู จี Phone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับผม ยู จี Phone เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบ Cloud Phone นะครับผมมันเปรียบเสมือนเราเนี่ยมีมือถือเพิ่มขึ้นมาอีกเครื่องหนึ่งที่จะสามารถนำไปทำการเปิดบอทหรือ auto farm ในเกมต่างๆที่พูดถึงก่อนหน้านี้ได้ทั้งวันทั้งคืนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือทิ้งไปแล้วปิดคอมทิ้งไปแล้วปิดเน็ตทิ้งไปแล้วตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเวลาและมันเหมาะมากๆสำหรับคนเล่นเกมในสมัยนี้นะครับถ้าหากว่าไม่อยากจะให้มือถือเสียไวหรือว่าไม่อยากจะเปลืองเงินค่าไฟมากเกินไป ยู จี Phone เนี่ยจะค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะครับราคาในการใช้งานเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบบาทเท่านั้นนะครับผมถ้าหากว่าใครสนใจในการดาวน์โหลด ยู จี Phone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ description นะครับผมหรือว่าใส่โค้ด level ไฟว์ เพื่อรับส่วนลดได้ ยี่สิบ บาท หรือจะนำไปทดลองในการใช้งานก่อนได้เช่นกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับผมเดี๋ยวขอปิดหน้าจอพวกนี้ไปก่อนละกันนะครับก็คงจะเห็นคร่าวๆกันแล้วประมาณหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราจะมาแจกโค้ดใหม่กันก่อนเลยละกันนะครับซึ่งโค้ดใหม่ในรอบนี้เนี่ยจะเป็นกล่องเลือกตัวละครเกรด S บวกหนึ่งตัวนะครับแต่ว่าตัวละคร S บวกที่เราจะสามารถเลือกได้เนี่ย อาจจะไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นแต่ก็พอที่จะช่วยให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยเล่นได้ประมาณหนึ่งนะครับซึ่งโค้ดก็จะเป็นตัวของ S ตัว S นะฮะ S V I P แปดแปดแปด นะครับตัวเลขมันอาจจะดูแบบว่าหายไปท่อนหนึ่งอยู่ อ่ะตรงนี้เองนะครับผมเออก็เดี๋ยวจะพิมพ์เอาไว้ใต้ description เอาไว้อีกทีนึงแล้วกันนะครับอ่ะกดรับได้เลยเนาะ ก็จะเป็นตัวของกล่อง Legendary ตรงนี้เลยนะครับซึ่งก็จะมีตั้งแต่ตัวของลูเกียเดียก้าดาเกียเซครอมแล้วก็ตัวของเมเมลแทงนะฮะซึ่งตัวละครที่เล่นได้จริงๆในปัจจุบันเนี่ยก็คงจะเหลือเพียงแค่เดียก้าละที่รู้สึกว่าดีที่สุดละในบรรดาตัวละครสี่ดาวที่อาจจะไม่ได้ทำเพิ่มมาเนาะอ่ะสำหรับตรงนี้นะครับผมก็คงจะเก็บเอาไว้ก่อนนะเพราะว่าส่วนตัวเองผมก็คงอาจจะยังไม่ได้เลือกหรืออาจจะเลือกเดียก้ามานั่นแหละมาเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งสำหรับตรงนั้นอันนี้ก็ในส่วนของโค้ดนะครับ ต่อมานะฮะส่วนที่สองก็จะเป็นตัวละครนะครับผมที่จะเข้ามาในตู้กาชาในรอบนี้ ซึ่งก็จะมีสองตัวละครด้วยกัน ตัวแรกก็จะเป็นตัวของเดียซี่นะครับผมที่จะเน้นในเรื่องของการ control ศัตรูป้องกันเพื่อนร่วมทีมไม่ให้ตายง่ายจนเกินไปหรืออีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวของเมโอเลต้าที่จะเก่งในเรื่องของการควบคุมศัตรูแล้วก็ลดเลือดอีกฝ่ายอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับแต่ก็ต้องพูดตามตรงว่าสองตัวละครนี้เนี่ยตัวละครที่ถ้าจะเอามาแค่สี่ดาวเริ่มเล่นต้นเกมเนี่ยตัวของเมโลเลต้านั้นจะทำได้ค่อนข้างที่จะดีกว่าตัวของเดียนซี่แต่ตัวของเดียนซี่เนี่ยถ้าหากว่าทำขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงสิบเอ็ดดาวแล้วก็รอทำ mega เนี่ยบอกเลยว่าเดียซี่เนี่ยติด meta ตลอดกาลนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยที่เพื่อนๆควรจะรู้เอาไว้นะครับผมนั่นก็คือตัวของสามกิจกรรมใหม่ที่เข้ามาในรอบนี้และบอกเลยว่ากิจกรรมในรอบนี้เนี่ยแจกของรางวัลค่อนข้างที่จะเยอะมากด้วยเช่นกันนะครับอันดับแรกเลยก็คือตัวของ Coin Rebate นะครับผมซึ่ง Coin Rebate เนี่ยจะเป็นอีเวนท์ที่เรานั้นจะใช้ตัวของทองนะครับผมในการจะทำอะไรก็แล้วแต่ซื้อของอัปเกรดตัวละครนู่นนี่นั่นถึงครบตามที่กำหนดก็จะได้ของรางวัลต่างๆเข้ามามากมายไม่ว่าจะเป็นกุญแจ Golden Key ที่จะเอาไว้เปิดรับตัวละครนะครับผมตัวของเหรียญ Advantage เอาไว้รีตัวของ อี วี ให้กับตัวละครข้าวปั้นอีก ห้าร้อย Energy นะครับผมของอัปเกรดตัวละครแล้วก็ของอัพหัวใจตัวละครและสุดท้ายก็จะเป็นตัวของชิปสีแดง สิบห้า อัน อันนี้อาจจะไม่ได้แจกเยอะมากขนาดนั้นแต่ว่าอีกอันหนึ่งเนี่ยแจกเยอะมากเลยนั่นก็คือตัวของ Diamond Rebate นะฮะ ซึ่ง Diamond Rebate เนี่ยของไฮไลท์เลยก็จะเป็นตัวของ Mew Origin ตัวละครตัวนี้เก่งมากเลยนะครับผมถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ได้มาสี่ดาวก็คือเทพเมฟซ่านะครับสามารถเล่นได้ในหลายคอนเทนต์แบกได้แบบ easy นะครับผมเพราะตัวละครตัวนี้เก่งมากแต่เพียงแต่ว่าเราเนี่ยต้องได้ shard ตัวละครเนี่ยทั้งหมด แปดสิบ shard นะถึงจะทำได้อ่ะสำหรับตรงนี้นะครับถ้าหากเรายังไม่เคยมีตัวละครเนี่ยเราจะใช้ตัวของเศษพวกเนี้ยไม่ได้เช่นกันเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันอาจจะต้องรอเก็บเพิ่มอีกประมาณหนึ่งนะครับก็เก็บเศษเอาไว้ก่อนละกันเนาะเดี๋ยวค่อยไปลุ้นตรง Blitz War อีกทีหนึ่งสักสามสิบเศษอะไรประมาณนี้ถ้าหากว่าบิดไม่สู้ชาวบ้านเขาอะนะก็อันนี้ก็เก็บไปก่อนนะครับแต่ก็แนะนำว่าให้ใช้เพชรเอาไว้ให้ครบจะดีกว่านะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวถ้าหากกิจกรรมมันวนกลับมาอีกเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องแข่ง Blitz War เยอะจนเกินไปเพราะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเขาจะใช้เพชรทั้งหมดอยู่ที่ สามพัน เพชรได้กุญแจ ยี่สิบ อัน เจ็ดพัน เพชรจะได้ตัวของไอคริสตัลเขียวเนี่ยยี่สิบ อัน แล้วก็ตัวของเศษตัวสีแดงเนี่ยอีกทั้งหมด หนึ่งร้อย อันนะครับตั้งแต่ หนึ่งหมื่นสามพัน ไปจนถึง สามหมื่นเจ็ดพัน นะฮะแล้วก็จบที่ หกหมื่นสองพัน เพชรนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยพี่ต้องขอเตือนไว้ก่อนว่าอย่าเพิ่งใช้เพชรในคืนนี้นะครับเพราะเดี๋ยว อัปเดตวันถัดไปเนี่ยมันจะมี Blitz War เข้ามาที่จะมีตัวของ Zamazenta เข้ามาด้วยอันนี้ให้รอก่อนละกันนะสักประมาณคืนหนึ่งนะฮะเพราะว่ากิจกรรมเนี่ยจะอยู่เป็นระยะเวลาทั้งหมดสามวันด้วยกันนะครับไม่ต้องรีบเนาะ ถัดมานะครับก็จะเป็นอีเวนต์ใหม่ที่เข้ามานะครับก็ World Boss เข้ามาสองวันละ ใกล้จะหมดเวลาแล้วก็ถือว่าอย่าลืมตีพวก World Boss กันไว้ด้วยละกันนะรับของรางวัลเพิ่มเติมนะครับผมอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะอย่าลืมกันด้วยละกันนะครับอันนี้ก็คือเตือนๆกันไว้เพราะเผื่อบางคนอาจจะยังไม่ได้ตีนะครับต่อมาอีเวนท์ที่สี่นะครับผมก็จะเป็นตัวของ Summer Event ซึ่ง Summer Event เนี่ยก็จะมีกิจกรรมให้เราเล่นนะครับผมแล้วก็มีของรางวัลให้เราซื้อตั้งแต่ตัวของ Beach Shop ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวยังไม่เข้ามานะคิดว่าน่าจะเป็นตัวรถตรงนี้แหละที่จะมีของมาขายให้กับเรานะครับตัวของ Beach Shop แล้วก็อีเวนต์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Beach Volleyball ที่จะให้เรานั้นรับวอลเลย์บอลหรือว่าเล่นวอลเลย์บอลตรงนี้ที่จะมีของรางวัลแจกต่างๆนะครับผมถ้าหากว่าในแต่ละวันเนี่ยเราได้รับชัยชนะถึงตามที่กำหนดก็จะมีของแจกทำนี้เลยนะครับตั้งแต่เพชรอันน้อยนิดนะครับผมไปจนถึงเหรียญที่จะเอาไว้ได้ของกิจกรรมแล้วก็ชาร์ตโปเกมอนนะครับผมแล้วก็ของรางวัลที่แบบว่า เก็บความสำเร็จในแต่ละวันไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีตั้งแต่ชิปแดงนะครับผมอ่ะมีของเปิดกาชานู่นนี่นั่นทำหัวใจนะครับผมอันนี้เองเนี่ยก็อย่าลืมเล่นกิจกรรมแล้วก็เก็บของรางวัลกันด้วยละกันเพราะว่าของรางวัลส่วนหนึ่งเองเนี่ยก็ถือว่ามันก็ให้มาอยู่ประมาณหนึ่งนะตรงนี้ก็เก็บเอาไว้นะครับผม ถัดมาก็จะเป็น Summer Carnival Explorer อันนี้ก็ยังไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวต้องรออยู่แล้วก็ตัวของ Limited Shop ด้วยยังไม่ได้เปิดนะฮะ ตรงนี้ก็ต้องรอดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าสุดท้ายแล้วไอ้สองตัวไอ้สามอันเนี่ยที่มันล็อกอยู่เนี่ยมันจะมีอะไรเพิ่มเติมจากตรงนี้บ้างนะครับผมอ่ะตอนนี้ก็มีแค่เปิดให้เล่นตัวของ Volleyball อย่างเดียวเนาะ อ่ะโอเคนะครับ ส่วนอื่นๆในกิจกรรมตรงนี้เนี่ยก็คงจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมมากขนาดนั้นแล้วเนาะเพราะว่ากิจกรรมที่มีล็อกอินเจ็ดวันก็มาตั้งแต่เมื่อวานละอันนี้ก็เข้าเกมเข้ามาล็อกอินรับของรางวัลนิดๆหน่อยๆนะครับผมเก็บเอาไว้ประมาณหนึ่งแล้วก็ตัวของ Time Limited Event ก็ร้านค้ายังไม่มีการรีเซ็ตใดๆนะครับก็เดี๋ยวจะรีเซ็ตตอนประมาณห้าทุ่มหรือว่าอ่าสี่ทุ่มของคืนนี้หรือไม่ก็เที่ยงคืนนะต้องรอดูว่าจะมีอะไรกลับมาขายเพิ่มเติมอีกบ้างนะครับผมรวมถึงตัวของ World Pack ด้วยเดี๋ยวก็จะมีการรีเซ็ตร้านค้านะครับผมแล้วก็มีของอาจจะมีของใหม่หรือว่าของเก่าขายเหมือนเดิมตรงนี้เนี่ยก็ต้องรอดูอีกทีละกันนะครับว่าจะมีอะไรที่น่าเติมเพิ่มเติมบ้างนะครับอ่ะโอเคนะครับผมสำหรับตรงนี้ก็คงจะหมดแล้วนะครับอืม ถ้าหากคลิปนี้นะฮะผมเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆทุกคนนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยละกันนะครับยังไงวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคนนะครับ